คือตอนนี้ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ เราเห็นแต่คนอื่นป่วยเรายังไม่รู้ว่าตัวเองเคยป่วยหรือเปล่า เวลาคนดูคนอื่นก็ป่วยกับตัวเราป่วยเนี่ยมันคนละ feeling เลยนะ ถึงเราเห็นคนเราอยู่โรงพยาบาลเราเห็นคนอื่นป่วยนะ มันไม่เหมือนตัวเองป่วยนะ มันจะพลิกจากหมอเป็นคนไข้แล้วมันจะคนละ feeling เลย มันจะรู้เลยว่า ใจเราตอนนั้นมันจะ ถ้าไม่เคยปฏิบัตินะ มันจะเหวี่ยงอะ เหวี่ยงแล้วมันจะรู้สึกว้าเหว แล้วถ้าไม่เคยภาวนานะมันจะหาที่พึ่งอะไรไม่ได้เลยนะ มันจะแกว่งไปแกว่งมา แต่ถ้าเราหัดภาวนาหรือหัดอะไรทำจนชำนาญเนี่ยมันจะกลับมาตรงเนี้ย มันอันนี้มันจะเป็นที่พึ่งทางใจเรา สมมติถ้าเราทำจนกระทั่งมันชินนะ นึกอะไรไม่ออกมันจะกลับมาบริกรรมทันทีเลย แล้วถ้าเราเคยทำมาเยอะบริกรรมปุ๊บ จิตมันจะค่อยๆมีสมาธิขึ้นมา ใจมันจะมั่นคง แต่อาการป่วยร่างกายป่วยไม่ได้หายมันไม่ปาฏิหาริย์นะ มันจะทุกข์ยังไงก็ทุกข์แต่ใจมันจะไม่ทุกข์ ใจมันจะมีที่พึ่ง พอเราถึงจุดหนึ่งนะพอเราป่วยนะ แล้วเราไม่ทำเนี่ย มันนึกอะไรไม่ออกนะมันจะคิดสับสนฟุ้งซ่านกลัวนู่นกลัวนี่ต่างๆนานาเลย แล้วความกลัวมีทุกคนน่ะ ขนาดเนี่ยผมเพิ่งผ่านะ ตอนที่รอลุ้นว่ามันเป็นบีนายหรือมันเป็นมาลิกแนนน่ะยังกลัวเลยยังมีความรู้สึกเลยนะว่า คือเราไม่ได้กดมันนะเราก็ดู เล่าให้ฟังนะ รูปแรกที่ผล MRI มันออกมานะมันบอกว่าต้อง rule out ควรจะ rule out ใน transformation น่ะ ทั้งที่เรารู้หน้าตาแบบเนี้ย ในความรู้ความเข้าใจแล้วหน้าตาเงี้ยถ้าเราไปดูคนไข้เราก็บอกโอ๊ยสบายใจได้เลยไม่มีทางอ่ะ แต่พอกลับเป็นตัวเรานะเราไม่สบายใจนะ เราจะรู้สึกเลยว่า มันก็มีชาร์จนะ มันก็จะไอ้ตรงเนี้ยแค่นิดเดียวนะมันยังคิดเลยนะ ถ้าขนาดเราภาวนามาเยอะเราก็ดูนะเรายังเห็นเลยว่าไอ้ความกลัว มันลอยขึ้นมาพอเราไม่กดและจากที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ มันซ่อนอยู่ลึกอ่ะ มันโผล่ให้เราดูอ่ะ ซึ่งตกใจมากเลยว่า เฮ้ยภาวนาขนาดนี้มันยังกลัวตายได้ขนาดนี้เลยวะเนี่ย มันยังเห็นเลยนะตกใจเลยนะ โอ้โหจิตวูบนั้นเราเห็นเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน คือ มันนิดเดียวแต่ว่าพอตรงนั้นมันขยายออกมาเราจะเห็นอารมณ์ตรงนั้นเลยเข้ามา เห็นใจมันเหวี่ยงเลยนะ แต่เราก็ดูมันสักพักมันตั้งสติแต่โมเมนต์ที่มันขึ้นมาถึงพีคเนี่ยเห็นเลยว่าโอ้โหมันตัวนี้นะคนนี้คนไม่ภาวนาเกิดมันอารมณ์ที่มันอยู่นานๆๆเนี่ยมันจะรู้สึกขนาดไหนอะ ขนาดเราทำไม่ต้องเยอะเลยรู้สึกเลยว่า โอ้โหนี่มันน่ากลัวมากเลยนะอารมณ์ตรงเนี้ย ไอ้ที่มันซ่อนอยู่ลึกๆอ่ะมันขึ้นมา ตอนนั้นเราจะเห็นคุณค่าเลยว่า ถ้าเราไม่ทำนะสงสัยเราจะแย่ มันไม่ภาวนาจะแย่เลย ซึ่งมันเราจะเข้าใจเลยว่า มันจะกลับไปเข้าใจเลยว่าเวลาคนป่วย <laughs> มันมีอารมณ์แบบไหนจะเห็นใจเขาเลยอ่ะ <coughs> แล้วถ้าเราทำตอนอายุมากทำไม่ได้ ร่างกายเรามีปัญหา ภาวนาไม่ขึ้นนะ เราต้องทำนะตอนเราแข็งแรง ไม่แล้วเราไม่ต้องรีบทำ เราทำวันละเล็กวันละน้อย แต่นิดหน่อยไม่พอหรอกอย่างน้อยต้องตั้งเกณฑ์ไว้ครึ่งชั่วโมงทุกวัน แล้วข้างนอกก็ดูบ้างไม่ดูบ้างว่างๆก็บริกรรมไปก็ไม่เป็นไร ทำเล่นๆแต่ไม่ได้ทำแล้วไม่ใช่ว่า เราจะต้องห้ามนู่นห้ามนี่นะหัดใหม่ๆอ่ะ ทำรูปแบบ ทำทุกวันให้เป็นวินัยมีความสม่ำเสมอแต่ไม่ต้องเร่งว่าจะต้องเอาผลงาน ถ้านานๆทำทีเราอยากได้นั้นเราจะเสียแล้วต้องทำเป็นปกติเป็น option หนึ่งที่เพิ่มมาเท่านั้นแหละ แล้ววันหนึ่งว่างก็ซ้อมๆทำไปเรื่อยๆ พอเวลาผ่านไปผ่านไปมันจะเห็นผล คือไม่ใช่ทำ 3-4 วันแล้วเห็นผลนะมันจะต้องใช้เวลาใจมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้น พอเราอายุมากกว่านี้เราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่ยกตัวอย่างว่าผมทำแต่อายุ29อ่ะผมผ่านมาตอนนั้นผมก็ต้องทำงานหนักนะ เพราะฉะนั้นงานที่ผมทำแถวนี้ไม่มีใครเลยนะ ทั้งเขตมีผมอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วเคสผ่าตัดอ่ะสารพัดเคสมันส่งกันมาทำเนี่ยโอ้โหจะผ่าจะไม่หวัดไม่ไหวตอนนั้นอ่ะเหนื่อย แต่ก็ต้องทำทุกวันแล้วพอเรารู้เลยว่าพออายุเยอะขึ้น ไอ้อันนะ สิ่งที่เราทำมามันค่อยๆออกผล อันนี้จำเป็นแล้วก็ถ้าเราไม่รู้หรอกเราจะป่วยเมื่อไหร่ และเหตุการณ์บางอย่างเนี่ย ถึงไม่เกิดไม่ใช่ความเจ็บป่วยเราเนี่ยเหตุการณ์ที่สะเทือนใจหรือเรื่องอะไรต่างๆการสูญเสียการพลัดพรากเนี่ยวันหนึ่งเราต้องเจอ ตอนนั้นน่ะใจเราจะรับมันไหวไหม เราจะดูมันเป็นไหม ซึ่งมาแน่นอน สิ่งที่ไม่อยากให้มันมีมันก็จะมี แต่คนนั้นเราควรจะเห็นด้วย ใจที่มันเป็นอะไรนะมีความปกติมากที่สุด จะได้เข้าใจโลกอะ รอให้มันรับตอนแล้วดูไม่เป็นนี่มันขาดทุนมาก มันต้องควรฝึกตอนนี้แหละ เนี่ยคือ อุบายให้นึกทุกวัน ความเจ็บความแก่ความตายไม่เลือกว่ามาเมื่อไหร่อันนี้จำเป็นมากเลย ไม่ได้บอกว่าต้องสาวๆไม่เป็นนะ พวกนี้ เราจะบอกได้ไงคนไข้เราเป็น CA ใช่ไหมบางคนก็อายุไม่เยอะก็มี เด็กก็ตายก็มีไม่ต้องรอแก่หรอก ลองนึกงี้บ่อยๆแล้วขยันทำ แล้วสิ่งที่ทำเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทำแล้ว เราหมดจากชาตินี้แล้วมันศูนย์นะไม่นะมันเก็บนะข้อมูลทั้งหมดที่เราทำมันเก็บ แล้วมันก็ไปต่อยอด ถ้าไม่ทำตอนนี้นะ ครั้งต่อไปเราก็ทำไม่เป็น คนอื่นที่เคยทำเขาก็แซงเราไปหมดแล้ว ไอ้ที่เราเรียนมาในโลกนี้แป๊บเดียวก็ลืมหมด ชาติหน้าเราอาจจะไม่ได้อาชีพนี้ก็ได้จริงป่ะ นี่แหละกำลังใจ
แล้วก็จะถามว่าถ้าสมมติว่าตอนที่มันสมมตินั่งมานานแล้วนะคะแล้วก็ ถึงตรงที่เห็นสว่างแล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อคะ
ตรงนั้นเนี่ยเราทำสมถะพอจุดมันสว่าง ทำไง มันต้องอยู่ตอนเราฝึกก่อน พอสว่างเราต้องย้อนมาดูใจเรา ทุกครั้งที่เราเริ่มทำเราต้องดูใจเราด้วย พอมันสว่างให้รู้ว่าสว่าง ต้องมีรู้ฝึกมีรู้ สว่างให้รู้ว่าสว่าง ความสว่าง เป็นสิ่งถูกรู้ ความสว่างก็ไม่ได้ต่างหรอกมันก็เหมือนหลอดไฟสว่างแต่พอสว่างข้างในมันน่าสนใจ พอสนใจมันไปเพ่งมาก มันจะเข้าไปนิ่งเกินไปเราให้ย้อนมาดูใจเราด้วย
แล้วมันจะแบบเหมือนกลับมาตั้งแต่เริ่มหนึ่งใหม่
ไม่ถ้าเราบริกรรมและคำบริกรรมมัน
มันจะหายไป
หายไปมันสว่างให้รู้ว่าสว่าง
ค่ะ
ให้อยู่กับรู้เพราะตอนนั้นพอมีกำลังเนี่ย เรารู้ว่าสว่าง จิตมันก็ไม่ได้ไปคิดอย่างอื่นนะเพราะมันว่ามันยังนิ่งอยู่ก็ไม่ต้องบริกรรมแล้ว สว่างก็รู้ว่าสว่างพอไปคิดให้รู้ว่าจิตเผลอไปคิด
คือรู้ว่าค่ะแล้วก็รู้ว่าสว่างไปเรื่อย
ตอน ใช่เราก็ดูความสว่างให้เห็นเลยว่า
ๆจน
ขณะที่ดูความสว่างเนี่ย มันมีจิตมันพฤติกรรมของใจมันเป็นยังไงบ้าง หนึ่งมีเพ่งไหม มีให้รู้ว่าเพ่งดูแล้วชอบไหม ให้รู้ว่าชอบนี่กำลังย้อนมาดูจิต ขณะดูถ้ากำลังสมาธิแรงจิตมันยังไม่หนีไปคิด
ถ้าเฉยๆอะ
มันก็เฉยๆก็รู้ว่าเฉยๆดูไปเรื่อยๆ
ก็ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันไม่เรื่อยนานหรอกสักพัก
แล้วก็กลับ
พอความสงบค่อยๆถอยมาจิตมันจะไหลไปคิด
ค่ะ
อาศัยที่เราฝึกแต่แรกเราเห็นจิตมันเคลื่อนไม่ได้เราก็รู้ว่าอ๋อจิตเผลอแต่ถ้าเขาไม่เคยฝึกดูจิตเผลอนะข้างในก็ดูไม่เป็น พอดูเป็นเรารู้ว่าจิตเผลอ จิตเผลอแล้วไงอ่ะ ก็กลับมารู้สว่างใหม่ หรือถ้ากำลังมันพอจิตเผลอก็รู้ว่าจิตเผลอจิตไปดีใจก็รู้ว่าดีใจดูต่อก็ได้นะเพราะตอนนั้นแรงยังมีอยู่ ทำได้หมดอ่ะ หรือถ้าแรงมันหมดดูไม่ไหว ถอยกลับมาบริกรรมใหม่ บริกรรมใหม่เดี๋ยวมันก็เข้าไปอีกถ้ามันเคยเข้ามันเข้าไปอีก เข้ามาพอคำบริกรรมดับว่างรู้ว่าว่างสว่างรู้ว่าสว่าง ให้มีรู้ตลอดนั่นแหละ ต้องทำอย่างนี้แหละ มันก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ยพอมีชำนาญเข้ารู้มันจะกำลังแข็งแรงขึ้น พอแข็งแรงได้ที่นะ เรารู้จิตเรื่อยเนี่ยมันจะไม่ติดนิ่งอย่างนี้ มันจะกลับเข้ามา เข้าทวนก็หาจิตตอนนี้ตัวรู้มันจะค่อยๆออกมา ตอนนี้เราต้องการตัวนี้ หาจิตให้เจอ ภาวนาทั้งหมดเนี่ยหาจิตให้เจอ ทำเรื่อยๆเดี๋ยวจะหาจิตเจอตัวรู้ ถ้าตัวรู้เจอนะตอนนี้สบายแล้ว มันก็ดูตัวดูรูปดูนามได้แล้ว ต้องขยันหน่อย
แล้วถ้าแบบระหว่างวัน
ระหว่างวัน
ระหว่างวัน เหมือนเราทำงานเนี้ยเราก็จะลืม
เดินไปเดินมาดูไม่ได้คำบริกรรมจำไม่ได้แต่ตอนนั่งพัก
ค่ะ อ่า เหมือนเวลาระหว่าง
นั่งปุ๊บบริกรรมเลย
ก็โอเค
บริกรรม บริกรรมไปเลย
สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปทำงานต่ออะไรอย่างงี้ก็ถือว่าได้ใช่ไหมคะ
บริกรรมใช่เดี๋ยวบริกรรมสักพักหนึ่งก็ดูไป บริกรรมไปจิตเพ่งจิตเผลอเนี่ยเจริญสติไป สักพักหนึ่งลุกไปทำงานก็ไปทำเสร็จตอนเราบริกรรมเนี่ยเราหัดดูจิตอยู่ เพราะอาการเพ่งอาการเผลอนี่คืออาการของใจนะ พฤติกรรมของใจ เสร็จแล้วมันมีอารมณ์อะไร มากจากนั้นเราก็รู้ไปด้วย พอหัดรู้บ่อยๆเนี่ยมันจะมีความเคยชินที่จะมาดูใจ มันจะไม่ออกไปดูข้างนอกมันจะกลับมาดูตรงนี้ พอดูตรงนี้ทำงานไปปุ๊บ หงุดหงิดมันก็ต้องมีหงุดหงิดบ้างหรอคนไข้บางคนมันกวนๆก็มีใช่ไหมมันหงุดหงิดเราก็รู้ว่าหงุดหงิด เรารู้แล้วแทนที่เราจะเห็นเลยว่าความหงุดหงิดเป็นของเรา ไม่ใช่ของคนไข้ ถ้าคนไม่ภาวนานะมันจะเห็นเลยว่าไอ้ความหงุดหงิดมันอยู่ที่หน้าคนไข้ แต่ภาวนาเสร็จเราจะรู้เลยว่าไอ้ความหงุดหงิดอ่ะ มันกิเลสของเรา แต่ไอ้นี่มันทำให้มันเป็นตัวกระตุ้นให้กิเลสความหงุดหงิดแล้วมันปรุงขึ้นมามันจะแยก มันจะเริ่มฉลาดขึ้น มันแทนที่จะไปดูปุ๊บมันจะกลับมาดูใจตัวเองก่อนทำไมดูมันต้องเคยฝึก เห็นเลยอ้อหงุดหงิดให้รู้ว่าหงุดหงิด แล้วตอนนั้นยังไงก็ว่ากันต่อไปแต่อย่างน้อยเนี่ย ถ้ายังหัดดูใหม่ๆเนี่ย สติตัวนี้มันยังพัฒนาไม่ดีมันยังไม่เป็นกลางเนี่ยความหงุดหงิดยังไม่ดับ แต่มันจะเกิดความยับยั้งชั่งใจ อ๋อพอหงุดหงิดปุ๊บมันรู้ละ มันก็ไม่เข้าไป จิตมันก็ไม่มุ่งไปที่คนไข้มันก็จะกลับมาดูของตัวเอง อย่างน้อยมันเกิดการยับยั้งชั่วขณะ มันก็พูดง่ายคือไม่ทำอะไรที่มันไปให้ศีลมันเสียศีลนึกออกป่ะ แต่ถ้าพอฝึกมากๆเข้านะ พอชำนาญเนี่ยพอหงุดหงิดปุ๊บมันระลึกได้นะ ความหงุดหงิดดับนะ มันเหมือน นาทีวินาทีที่แล้วกับวินาทีเนี้ย เหมือนเคยโกรธแต่คราวนี้ความโกรธไม่มีมันหายไปเลยมันหายไปต่อหน้าเลยนะมันขาดเพี้ยเลยนะขาดปุ๊บเลยงงเลยว่าไอ้เมื่อกี้ที่โกรธเนี่ย มันฝันไปหรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นเลยนะ เร็วนะเดี๋ยวแพ้ป้อมมันนะ